สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่หมาย
ให้หลังแล้ว
นี่
สามตัวให้หลังแล้ว
แต่ฝนตกนะครับผม
ติดต่อแน่
ไล่ยิงเขาเปิดประตูน้ำด้วย หลบฝนกันอยู่เปียกแฉะไปหมดเลย เดี๋ยวมาดูว่าพี่เขายิงปลาเข็มกัน ฝนมันตกไม่รู้จะไปไหนละ นี่ครับครบครับผม เหียหลบฝนทั้งนั้น
ต้องใช้คาถาไม่ได้ใช้คาถาเลยเนี่ย ไปซื้อตะไคร้มาซื้อตะไคร้มาเดี๋ยวปักให้
พี่แม็กเป็นไงพี่
กิฟ
กิฟ จูกูจิกดูด นี่ครับ
สถานีมาแล้ว ตกหนักเลย
เป็นไงพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังที่เคารพรักแฟนเพลงทุกท่าน
ไม่เกิน15 นาทีเพื่อน
มาพบกับผม เบิร์ดวันว่างๆเอาเหรอ
ไม่ใช่ คนละช่อง
อ๋อ พวกเราซุ้มตลิ่งชันเหมือนเดิมเหมือนเดิมที่เคยเจ็บ
นี่อยู่ไหนเนี่ย
วันนี้เรามาบุกผาอุดม พาเกิน
ปลาเพลิน
อ๋อ
ไม่มีอะไรให้เพลินเลย
15 นาที
ดูนี่เปิดน้ำด้วย
แต่ตี 3อ่ะ
ตื่นตั้งแต่ตี 3
นัดกันตั้งแต่ตี 3มันไม่ได้ออกกันมาหลายอาทิตย์จัด วิตี 3ตื่นเลยนะเดี๋ยวตี 4ออกเดี๋ยวไป ปักหลักที่นู่นเลย วัดทางยาว
สรุปเป็นไง
ตื่นตี 3ดิมาเลยตี 3:30ลงมาแม็กมาตี 4อ่ะเราก็ต้องลงมา นั่งคุยกับแม็กยัน9 โมงอ่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ฝนตกไม่เลิกเลย
ตีป้อมรอ
เล่นเกมรอก็แล้วอะไรรอก็แล้ว บิดรถมานี่เลยนะ ดูกรมอุตุเลยที่นี่ฝนตกน้อยเอ้ยโทรเช็คปุ๊บ ฝนปล่อยๆโอเค วิ่งบิดรถมาเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันวะ เฮ้ยอะไรกันวะ
สถานการณ์นี่ว่า
ยิงอะไรกันวะ จุกจิกจุกชักเลย เรียกขึ้นมาตัวหนึ่งตายเลยเนี่ย
คนเหรอวะกูว่า
ใช่ที่ติดต่อกูแน่นอนเอาสัตว์หลุดเลยหลุดเลย
กูไม่รอด
กูเข้าถุงแล้วแหละ หรือว่าโดนปลาวะ
เฮ้ยทำไมมันวิ่งวะ
เฮ้ยเดี๋ยววิ่งกันจิตวิ่งกันบึ้มเลยว่ะ ทุกชิกทุกทักโอ้งานดูเสียง
ไม่น่าผ่อนเลยกู
เห็นภาพมาเลยมึงกับกูนี่แหละ
ตรงนี้ไม้เยอะนะ พี่จำไม่ได้ตอนน้ำมันแห้งอ่ะ
หลุดแล้วเพื่อนมันเข้าลึก
จับได้แล้ว
เฮ้ยหลุดว่ะ จ้วงว่ะเฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวหลุดงาน
อ้าว
ปลาฮุกเมื่อกี้ปลาอะไรไล่กัดไม่รู้
ตกใจนี่ ปืนลั่น
จุกจิกจุกจักกู
ได้กล้ามปูมาว่ะ
ไม่ใช่แล้วไม้นี่
7 โล
7 โล
7 โล 6
ยิงกันแบบ อันนี้เลยนะสุดยอดเลย
จุกจุก ตื้อ เมื่อกี้เห็นมันวนๆอยู่ไงนึกว่าอยู่
จุก
นึกว่าอยู่โตย
ลูกหอยนายน่าโดน
ปลาอะไร
ฮะ
ปลาอะไร
ไปอยู่
ถ้ารู้
หวาย
ก็คงจะโดนไปแล้ว
นี่เหรอ
แต่กูว่ากระสูบเมื่อกี้เห็นหางไวๆอยู่
ว่ากระพง หวาย
กระพงมาด้วยเหรอ
ไอ้โด
โดอีก
โอเคเดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันว่าวันนี้เราจะได้ไปไหน หรือว่า จะได้กลับบ้าน
วัดใหม่ไหม
ดูทรงแล้วนะ
วัดใหม่ปะ
เอาไอ้หน้าเหี้ยมาถึงนี่มึงจะกลับวัดใหม่
ไม่ใช่นี่วัดนี่อ๋อวัดทองไอ้เหี้ยวัดปิด วัดทองวัดทอง
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าบิดมาถึงนี่มึงจะกลับวัดใหม่แล้วกูเข้าบ้านเลยนะ
นอนเลยนะ
ข้าวอ่ะ
อยู่ข้าวกันหมดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก็หยุดแล้วใจเย็น
อ๋อไอ้วัดทางยาวอ๋อทางนู้น
ตรงไปนู้น
อ๋อไปไกลวัดทางยาวอ่ะ
เรามีที่สำรองอยู่ไหม
เฮ้ยมันเริ่มปล่อยแล้วพี่
วันนี้เรามาเทสยางใหม่
ก็บอกว่า 15 นาทีรอเลย
รออะไรแล้วนาทีนะ
เขียวมิ้น
เขียวมิ้นจาก พี่ตั้มบอก10 15
15 มิล
เขียวมิ้นจากตั้มพลังธรรมชาติ ยางเขาดีจริงๆ
เฮ้ยฝั่งนู้นเปิดเลยให้ฟ้าเปิดเลย
ฟ้าไหน
อยู่ฝั่งนู้น
ฟ้าเปิดประตูแล้วเหรอ
ตอนนี้มันอ่อนลงแล้วนะฝนอะ
เออฟ้าเปิดแล้ววะ
ก็บอก 15 คาถากูมันสุดยอดอยู่แล้วเหม่ง
บางลงนะ ฮะ
คาถากูมันสุดยอดอยู่แล้ว
โอเคเดี๋ยวมารอติดตามดูกัน
15 นาทีนี่ 5 นาทีเอง
ไม่ถ้า ฝนลงอีก
นี่ครับไปกันแล้ว อยู่ตรงโน้นกันอีก เรียบเลยฝนอากาศ ก็จะดีก็เหมือนจะดีนะครับฝนจะตกก็เหมือนก็ฝนจะตกดูดิ ท่าทางวันนี้น่าจะ ดูท่าทางแล้วมันน่าจะเหมือนจะแห้วนะครับผม เหมือนจะแห้วนะครับ ดู ฝนรินเม็ดอีกแล้ว จะมีตัวให้เล่นไหม มีแต่ปลาเสือดูดิ มีแต่ปลาเสือ มีแต่ปลาเสือ เอ๊ะ เป็นไงพี่บอลไม่มีปืนนะครับวันนี้ มาไม่ทันไร ก็โดนฝนอีกแล้ว มาดัน
ใจก็ยอมให้เธอ
เป็นดำปีเลย
น้ำลายสอ นะครับ จุดกร โดนฝน ตกหนักด้วยมองไม่เห็นทางเลย วันนี้ จะเป็นยังไงอ่ะเนี่ย จะหาเจอไหมเนี่ย
ความดวงจ๋อง
นี่ <laughs> ฝนตกหนักมากเลยนะ
มาทำ ไอ้เหี้ยตอนแรกโอ้ยขาวโอ้ยน้ำกำลังสวยเลย
กำลังก็เป็นกระจกเลย
ตอนนี้
เดี๋ยวรอดู
กระจาด
กระจาดเลยกระจาย ตอนแรกน้ำจะเป็นกระจกเลยตอนนี้กระจายหมดแล้ว โอเครอดูดีกว่า
จะดักโควิดแล้วไอ้สัตว์
นี่ครับไปหาต่อฝนหยุดแล้วหาต่อ คนมันก็จะเยอะหน่อยๆซุ้มตลิ่งชันทั้งนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม เอาแล้วแบ่งกันเข้าซอยไปแล้ว เดี๋ยวเราไปหาซอยเข้ากันโอเค ลุย นี่ครับพี่เขาเอาปลามา
ปลาเลาะตลิ่งเป็นไซส์เนี่ย
ตอนนี้คือปลาเลาะตลิ่งเหรอพี่
ไซส์เนี่ยเป็นปลา
อุ้ยนี่พี่ได้มาจากตรงไหนฮะ
นี่ครับแถวนี้นะครับ
เลาะตลิ่งวันนี้เลยพี่
ใช่ครับ
อุ้ยดูดิ พี่เขามาบอกวิธีการหาปลาคลองนี้นะครับ นี่ครับ
ลองดูครับเลาะตลิ่ง
โอเคพี่ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ถ้าไงไว้มีโอกาสเอาพี่ฝากไปติดตามด้วยนะ
ครับผม
ซุ้มตลิ่งชัน ขอบคุณมากครับพี่
ของละแหงครับพี่
ครับครับโอเคครับ เขาบอกให้มองหาริมๆนะครับ ผมก็รอหานี่ก็เริ่มมีรอยขึ้นมาแล้ว นี่ครับเห็นว่า เริ่มมีรอยขึ้นมาแล้ว โอเคเดี๋ยวผมหาปลาก่อนนะครับขออนุญาตหาปลานะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ ครับ <coughs> นี่นะครับเราก็อยู่บนต้นไม้ รอปลาแต่ก็พอมีรอยขึ้นมานะครับ เนี่ย ก็มีรอยขึ้นมาพะงาบพะงาบแต่ยังตัวไม่ใหญ่ยังไม่โตนะครับ ยังเป็นตัวเล็กอยู่ เมื่อกี้ผมยิงตัวครึ่งโลไม่โดนนู่นว่ายอยู่นู่น ไกลมาก ก็เลยต้องรอให้มันเข้าริมนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่าวันนี้ จะมีช็อตยิงให้นานาหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอยิงปลาก่อน เอาตัวแรกก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าได้ตัวแรกไงผมจะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปให้ เยอะอยู่นะครับเนี่ย นู่นก็มีนะครับ เพียบเลย นี่ครับกลางๆ โอเคเดี๋ยวมารอดูกันว่าผมจะมีผลงานเมื่อวันนี้ โอเคครับ นี่ครับได้ขึ้นมาอีกตัวแล้วใส่โลเลย น่าจะมีโลครึ่งนะครับ ว่ายเข้ามากลางน้ำเลย อยู่บนยอดไม้นะครับท่านผู้ชมนี่ ไม่รู้จะหล่นตอนไหนได้เปาะด้วย นี่ปืนผม โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็มาอยู่บนสะพาน ของพระอุดม ยิงกันจุบจับจุบจับไปหมด นะครับเพียบเลยคน ดูพี่เขายิงกันว่าเขายิงกันยังไงเราเป็นเด็กเราก็ยืนดูเขาไปก่อนนะครับ
จับตัวเด็กเนี่ยตัวดีเลยเนี่ยกดแต่ตัวใหญ่ๆ
เดี๋ยวเรารอดูว่าพวกเขาจะยิงกันยังไง มีเป้าหมายอะไรไหมดูกินน้ำก่อน นี่ดูพี่ครับเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นดีกว่า นี่ครับ พี่เขายิงกันอยู่เขาได้กันแล้วนี่
สั้นไปหน่อยนะพักเท่าไหร่นะ
เพียบ ดูไปดูปลาพี่เขากันไปแอบดูปลากัน
โอ้พอ
นี่ครับ
เนาะมันไม่จำไว้มั่งอะ
โดดกันจึกจักจึกจัก โกพี่โกจิโปเด๋
โหดิ
เป็นไงนะใหม่ครับ
พอได้ครับวันนี้
ดูปลาแล้วใหม่ดูปลาแล้วใหม่ครับนี่ดู ปลาแล้วใหม่
เล่นเกลืออย่างเดียวครับ
อันนี้ปลาของผมครับ
อันนี้พี่ไปเล่นไหนมาเนี่ย
น้ำสองสีครับบ้านล่าง
ไอ้
ไปดูในรังไปดูในรังใหม่ก่อนดีกว่า
โอ้โหของน้ำใหม่ไม่ต้องห่วงนักแม่นปืนอยู่แล้ว
ดูในรังผมดีกว่า
นี่มาดูละเดี๋ยวเขาท้าให้ไปดูในรังครับดูรังน้ำใหม่หน่อย เฮ้ยกูไปฝั่งนู้นดีกว่าว่ะ
เสียงแน่นเลย แล้วก็แน่นนะ
ไปฝั่งนู้นดีกว่ามั้ง
ไปยิงหูอยู่
นี่ครับไม้ เดี๋ยวเรามาดู ผมว่า ยิงหลุดไป2ตัวนะครับไม่มีใครซ้ำให้ นานๆมันก็จะล่องมาที พี่แม็กเป็นไง พี่บอ โอ้แย่ว่ะ นะครับนี่ก็แก๊งเรางั้น
ได้พี่มาตั้ง6 เดือนแล้ว
เนี่ยแตนมาแล้วเนี่ยมันมาบินบินอีกแล้วแตนมันจะมาทำรังเนี่ยบินบินเป็นนู้นน่ะ
โอเคเดี๋ยวผมลองมาหาดูก่อนว่า
เพราะว่ามันเขา
จะมีผลงานเปล่า
ไปดูนะ
ว่าจะมาถ่ายตอนเขายิงซะหน่อย
ตรงนั้นมันเห็นอยู่ ขึ้น
วันนั้นผม
เขมือบอีกมันน่ะจังเลย หนึ่งเอาไหว้นู่นตัวขาวๆไอ้นินนู่นน่ะมาเดี๋ยวให้มันมานี่นะนู่นน่ะ เห็นไหมเขาขาวน่ะมันให้หน้าผมเลยเนี่ย
ไม่ใช่ปลานะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เมื่อกี้เห็นฝางลำ
ที่ลอยนั่นใช่ไหม
500อ่ะ อันนั้นแน่เหยียบไปแล้วมั้งล่ะ
เกือบเล่นฟ้าเขาให้แล้วมั้ย
ครับพบได้หลักสว่าง
เฮ้ยโอ้โหเป็นไง
ความแรงเลย
โดนป่ะพี่ โดนไหม
โอ้ย
ออยอย่างนี้ไม่น่าโดน
ปลาตา ตัวมันใหญ่ก็ปลา ปลาป่าอีกแล้วท่าน
อยากยิงบ้างอ่ะ ชี้ให้ยิงบ้างดิ
แกปืนยาวมันกลัวร่วงเลย
เป็นไงโดนมา นะเป็นไงบ้าง เอาอีกแล้วครับไม่โดนอีกแล้ว นี่นะครับพี่แม็กเราได้มาแล้วครับหนึ่งตัว นะครับ เอาละครับผัดกันยิงแล้วครับผม โดนแล้วครับ
ดีด้วย น่าจะ ไม่โลก็เกือบอ่ะ ดีเหรอ ดีดิ ตัวเบิ้มเลย
เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
เนี่ยได้โลไหมน่ะ ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้โล
นี่ครับมาแล้วครับผม พี่ใหม่เรา
มาแล้วครับแต้มสวยๆ ยืนลำบากมากเลยครับ ไม่ได้เว้ยเฮียนึกว่าใหญ่ นี่ครับ มาครับตัวสวยครับ
นี่ครับ
โยนลงไปให้ดูครับ มาเขียวเลยครับกลางน้ำเลย
นี่ครับผม นี่ครับ นี่
ก็ต้องยิงแล้วชั่วโมงนี้
เอาอีกแล้วครับ
ออกมาแล้วครับ
โดนอีกตัวแล้วครับผม ดูครับไซส์ไหน
ไม่โตไม่โตตัวนี้ไม่โต เฮ้ยหลุด หลุดแน่นอน
นี่ครับผมพี่แม็กเรา
วิ่งดิ ใหญ่ป่ะ เรือ
ไป โอ้เพียบ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านวนกลับบ้านแล้วน้ำขุ่น ไม่มีตัวแล้ว
ครับกำลังขับรถกลับกันแล้วนะครับ นี่นะครับ
เที่ยวไปเลยฉันเที่ยวตรงเลยนะ
ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็มีผลงานให้ชมกันนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เยอะไม่เยอะ ส่วนมากเปียกเปียกปอนหมดทั้งวันวันนี้ ฝนเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแห้งแต่ก็พอมีผลงานวันนี้ดูเลย นี่ ลังแรก โลเป๊ะ
1 โลเป๊ะนะจ๊ะ4 ตัวของผมเอง
ของที่เจนดูดิแม่งเอ้ยไม่ได้เจกูก็ไม่ได้ใช้หรอก มันไปเจอได้ยังไงวะไซเนี้ย
ลังต่อไปเลยครับ
ดูลังเขาดิ
เนี่ยเตะของผมอ่ะ บอกแล้วอย่าเตะ
ใครมีลังมีบริจาคมาหนูแทะหมดละ
มันหมาน
โอเคโอเคหมานก็มา
ลังมันหมานจริงๆ
ไอ้เหี้ยมึงแช่น้ำแข็งมันเย็นได้ไงวะ มา อันนี้ลังผมเองนี่
วี
แต่อย่างเงี้ยแหละยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่
กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7ตัว8ตัวครับประมาณนั้นมีข้างล่างอีก
1 2 3 4 5 6
7 8 8ตัว ประมาณนั้นนะครับ8 9ตัวแหละครับ ของเสียธงเขาของพี่ธงเขานะครับ
ปืนศูนย์ช่างต้นเหมือนเดิมสะพานโค้ง
รู้อยู่ นี่ครับของใครต่อไป
ของใครครับนี่วันนี้เขาท้าผมเล่นโทฟี่วันนี้เขาไม่ได้เล่น
อ๋อนี่ ของโจทย์ของโจทย์
เขาท้าผมเล่นโทฟี่ ยิงมาตัวฝ่ามือก็ทำเป็นใจชื้น
ของโจทย์ของโจทย์
ทำเป็นใจชื้นกินเบียร์
เบียร์นี่
เป็นไง โอ้แล้วบอกจะเล่นโทฟี่ไอ้หนู
เฮ้ยได้อยู่
อันนี้ของใคร
5 6ทั้งคู่เลยครับ
อันนี้ของพี่ใหม่
โอ้
ครึ่งโล
เฟสปะเกลือ
โถ่ไอ้สัตว์
แล้วบอกโทฟี่นี่ไอ้น้อง
8 ขีดกว่าไอ้สัตว์กูก็5 ขีด
ใครใหญ่กว่า
โอ้ยได้
ต่อไปก็เป็นน้าแม็ก มาวันนี้ออกมากับเรา น้าแม็ก ก็พอได้ เป็นปลาฟุก
โอ้โหสัตว์ เรียกน่าเกลียดเลย
เป็นไง เย้ยแม่งไปยิงมาทำไมวะเนี่ย
ลองปืน
อ๋อลองปืน
กูก็ปลาตะเพียนเหมือนกันนะนี่เปิด
นี่น้าแม็กอันนี้ของแม็ก
แม็กก็โลกว่านะ เป็นโล
8
8
เฮ้ยอันนั้นจะเปิดเลยเฮ้ยเท่าไอ้นายไม่เหรอเฮ้ยใหญ่กว่านายป่ะใหญ่กว่านายหน่อยนึง
นี่ของพี่ป๋อง
อันนี้ของใครวะ
ปืนศูนย์ช่างเต้ย
เฮ้ยอย่าเปิดเลย
เป็นไง
ขอร้องเลย
วับไปไง
หลงหลิง
รู้
หลงเหรอ
หลิงหลงหลิง
รู้จักเนี่ยหุบเขาเหลียงซานอ่ะ
ปิ้งปิ้งปิ้งอยู่งั้น
หุบเขาเหลียงซาน อันนี้ไม่มีอะไรมาก
มาต่อไป
ปืนสูงเขาไม่ค่อยเข้ามือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ของโค้ดกระสุนคด
โคตรกระสุนคด
กระสุนคด
ทำแทม
โอเคเห็นละ
เห็นยัง นี่ฝั่งนี้
นี่ครับ
เบียร์น้ำแข็งเยอะแบ่งให้แม็กหน่อยนี่แม็กขอ
นี่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวก็ได้อยู่
อุ้ยก็โอเคอยู่นะพอได้ทอดสัก ครอบครัวนึงอ่ะสองวันนะเนี่ยสองเย็นนะ ของพี่ออมนะครับเพิ่งมาเข้าทีมใหม่วันนี้พาไปรับน้อง
เป็นไง
เข้ากล้องหน่อยเจ
โดยการ
มาเข้าทีมครับคนใหม่
ตากฝน รับน้องไปก่อน
ตากฝนรับน้อง
ทดสอบมาตั้งแต่ตี 3
ตี 3
มา
เล่นเอาเวียน9 โมงอ่ะฝนยังไม่หยุดเลย มา
แมงกะพรุนยิงมา
เฮ้ยเฮียตัวนี้ก็ได้อยู่
กูชอบมึงทุกอย่างนะกูไม่ชอบมึงตอนเปิดลังอย่างเดียวอะไอ้สัส เฮ้ยมึงไปถ่ายตัวเล็กนี่อยู่นี่
นี่ไงก็เห็นอยู่ได้อยู่
ได้อยู่
มันยังไม่พูดเลยนะแต่รู้สึก
มันเจ็บเฉยๆ
เป็นไงบ้างเมื่อเช้าว่าอะไร
ก็ไม่มีอะไรมาก พาน้องใหม่ไปทดสอบความแข็งแกร่งมาไม่มีอะไรนี่ ไม่มีอะไร
โดนเชือดอีกแล้วว่ะวันนี้
เชื่อ
แถวบ้านเรียกอะไรรู้ป่ะ
รู้ป่ะ
นิ่ม โอเคไม่มีอะไรก็ขอจบเพียงเท่านี้ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดหัวใจให้เราพวกเราด้วยนะครับ
เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปใหม่เดี๋ยวทีนี้เอาแบบดีๆหน่อยถ่ายแบบเปี้ยๆหน่อยอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่วันนี้ฝน
ถ่ายไม่ได้วันนี้มันตก
โอเค กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม